หมอวรงค์ โวย ‘เศรษฐา ไม่เข้าใจประชาชนหนึ่งมกราคมวันขึ้นปีใหม่จะให้เดินทางกลับวันนั้นเลยหรือ จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติกรณีวันหยุดช่วงปีใหม่ติดต่อกัน สี่ วันโดยโยกจากวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มาหยุดในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนอย่างไรก็ตามยังจะเป็นวันหยุด สี่ วันเท่าเดิมคือตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้การประกาศวันหยุดดังกล่าวได้เกิดเสียงวิจารณ์และล่าสุดนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้แสดงความคิดเห็นว่า ผมเริ่มได้ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนกรณีรัฐบาลมีมติให้หยุดปีใหม่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมและรวม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็น สี่ วันเพราะถ้านับตามปฏิทินจะได้หยุดแค่ สาม วันคือ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมและ หนึ่ง มกราคมจึงหยุดแถม ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เพิ่ม มีเสียงสะท้อนว่าคุณ ‘เศรษฐา ทำไมไม่เข้าใจคนไทยเลยการที่จะหยุดชดเชยแถมให้เป็น สี่ วันด้วยวิธีแล้วประชาชนเขาต้องการวันหยุด สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมและ หนึ่ง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากกว่าเพราะวันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่จะให้ประชาชนเดินกลับวันนั้นเลยหรือถ้ากลับก่อนก็กลายเป็น สามสิบเอ็ด ธันวาคม มีจำนวนไม่น้อยที่ประชาชนต้องจองตั๋วเดินทางล่วงหน้าจองโรงแรมที่พักโดยเข้าใจตามวิธีที่รัฐบาลควรจะหยุด สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมและ หนึ่ง สอง มกราคมต้องขยับเลื่อนเสียค่าใช้จ่ายวุ่นวายไปหมดนี่เป็นการสะท้อนจริงๆว่าคุณ ‘เศรษฐา ไม่เข้าใจคนไทย